ในการกับไอ้คุณหมอไง หมอสมคิด
มาพี่มาพี่
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
โอ้แถวยังยาวอยู่พี่น้องก็เป็นยังใจเย็นนะครับเด้อ
ยิ้มแน่เพิ่นบอกให้ยิ้มแน่
มื้อนี้บ่ใส่ชุดขาวเลยนี่
ปวดขาก็จะเพิ่งเขาแถวเด้อ
ผิดกฎได้ดิผิดกฎได้นี่
พี่น้องหลาย
ยิ้มแล้วได้ค่ะ อันนั้นรอบ
กันปวดขาภาคนี้
มื้อแลงบ่
แม่แม่ของเพิ่นถ่ายอยู่ค่ะรอบ
แถวคนเขามาค่อยเข้า
มาพิธีพุทธาภิเษกต้องชุดขาวเด้อ
เย็นค่ะ
ต่อผมเบิ่งนี่ยาวแห้งเลยดิ
ก็พิธีสรงน้ำพระที่วัดประชารังสรรค์ อำเภอห้วยทับทันจังหวัด
เทศกาลปีใหม่ไทยเฮาวันที่ 13 เมษายน67ปีนี้
ศรีสะเกษ ในช่วงบ่ายของวันที่ 13 นี้
เฮาก็ได้มาร่วมทำบุญทำทานในภาคเช้าภาคบ่าย
ที่วัดประชารังสรรค์ก็ได้ประกอบพิธีสรงน้ำพระ
และภาคยามแลงนำ
และก็ในค่ำคืนของวันนี้เวลา 18:30 น.
กุศลนะครับทุกคนทุกความเจริญรุ่งเรือง
เป็นต้นไป ก็จะเริ่มพิธี เจริญพระพุทธมนต์ พุทธาภิเษกสมโภช วัตถุมงคล เสมา8รอบยันดวงและก็ร็อกเก็ตยันดวง
โอ้ เอาปานนั้นหรือ ฮะ
พร้อมกับ
คือเฮ็ดแห้ง
สมโภชกองบุญผ้าป่า และก็ทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ที่วัดประชารังสรรค์ในค่ำคืนของวันนี้นะครับ
โทรศัพท์เพิ่งสิเปียกเด้อโทรศัพท์เขาสิเสียหายเด้อลูก
เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป
อย่าลืมนะสาดน้ำนี่เขาไม่เล่นด้วยนี่เสียเงินหมื่นนะ
ขอเชิญมาร่วมงานกันที่วิหารวัดประชารังสรรค์นะครับ
มีความผิดได้นะครับ
ไม่ตัดแล้วก็เดี๋ยวเทด้วยกัน
กฎหมาย